สวัสดีเพื่อนๆการปลูก ผลไม้แบบอินทรีย์ ก็ มีวิธีแก้ปัญหานะครับเรื่องมด ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็เดี๋ยวไปเล่าถึงปัญหาให้ฟังนะครับ ก็การออกผลไม้ ก็คือก็ได้ผลดี100%แล้วนะครับแต่ว่ายังมีปัญหาเรื่อง มดขึ้นไปทำลายนะครับถ้าเราปลูกแบบอินทรีย์จริงๆก็คือ เราไม่ใช้สารเคมีก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องมดนี่นะครับ ก็ผมได้แก้ปัญหาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็วิธีแก้ปัญหาของผมก็มันมีเครื่องมือป้องกันมด ป้องกันมดขึ้นทำลายต้น ผลไม้เป็นดอกหรือว่าต้นผลไม้เป็นลูก ก็มีเครื่องมือป้องกัน ก็ผลิตเองได้ไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาแล วิดีโอช่องของผมแล้วก็ไปที่ playlist นะครับมันมีเครื่องมือป้องกันมดขึ้นทำลายผลไม้ ก็ต้นทุนน้อยแล้วก็ป้องกันได้ระยะ นานนะครับระยะหลายปีก็เพียง สมมติว่า100บาทก็คือป้องกันมดได้ นับกันเป็น10ปีกันเลยนะครับ ผลิตเองได้ก็ผมก็สอนออนไลน์การผลิตอยู่นะครับ โอนเข้าบัญชีผม100บาทก็เพื่อนๆผลิตกาค่ายได้นะครับก็ ให้ก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ playlist นะครับ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ